เปิดหน้าเฟซบุ๊กขึ้นมาค่ะ เจอเพจคุณกุ้งพาแซ่บแบบบ้านๆ นะคะ ทุกคน ก็กดติดตามเพิ่นเรียบร้อยละ คลิปแรกเพิ่น เพิ่นนั่งกินหอยเด้อค่ะ ได้โฆษณาแรกนะคะ กันแดด โอ้ หมาน 32 นะคะ เข้าแล้ว
ตัวตนใหม่ ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ
โฆษณาที่สองนะจ้า มาอีกแล้วจ้า
ว่าไม่มีทางไปถึง เคยเชื่อว่า
ติดปั๊บนะคะ ยินดีด้วยจ้า
หอยโข่งจ้ะ สวัสดีค่ะ
เอาถ้ำเล่นยังไงให้คุ้ม เล่นยังไงให้ปัง เตลักบังคับแตก ฟีเจอร์ตัวใหม่แบบนี้
คลิปที่สามนะคะ โฆษณาเข้านะคะ สามโฆษณานะคะ คลิปนี้ มีสามโฆษณาค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องรอให้ฟีเจอร์เข้าไลน์ ไม่ต้องรอเรียงสามแถว
เฮงมากเลย สุดปัง จบคลิปด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จบคลิป เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวเรียงให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ คลิปกินหอยเพิ่นเนาะ จบคลิปด้วยจ้า